สวัสดีครับททบห้าและ เอ ไอ เอส Play นำคุณผู้ชมมาติดตามฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับก็ในช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับกลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งช่วงสุดสัปดาห์ก็เป็นสองทีมนะครับที่หยุดไปตั้งแต่ในช่วงเดือนมีนาคมเลยครับโปลิศเทโรเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบงค็อกยูไนเต็ดในส่วนของการบรรยายวันนี้ผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทครับ บอลเจ้าถิ่นเปิดเข้ามาแล้วได้มงครับจังหวะนี้จะเสยให้กับเพื่อนเล่นต่อนะครับในจังหวะสุดท้าย ฟิสตองโดครับลุยเจาะเข้ามาขวาเปิดทางพอดีครับ เฮเบอร์ตี้แต่งเข้าซ้ายเปิดเล็งเสาสอง แม่กะมงเอาเข้าเลยแต่ว่าสุดท้ายเบาเกินไปครับเข้ามือสินทวีชัย
เท้าซ้ายของเฮเบอร์ตี้นะครับ แล้วดูครับโอ้โหลงมาจุดตรงนี้นี่ชนานันท์ถึงด้วย
บอลให้ไปข้างบนยังไม่แม่นนะครับทางแบงคอก เรียวมุสุระจะเลาะไปเสร็จทางทศวรรษนะครับ เอาบอลกลับคืนมาได้เร็วทศวรรษแทงบอลลุ้นที่วันเดอร์แต่เข้าไม่ติดนะครับแล้วใช้ความเร็วจี้หนีแซคฮอนนี่ผ่านเข้ามาแล้วได้แปะเรียบร้อยเลยครับโอ้โหแบบนี้แปะหักคัตแบ็กเข้ามา หนึ่งศูนย์ โดยธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ
เข้าทำกันอย่างยอดเยี่ยมเลยครับบอลที่ทิมมาให้วันเดอร์หลุยเนี่ย มีพื้นที่แล้วได้เปรียบโอ้โห speed เดมาไม่ทันแล้วครับแล้วเปิดมาตรงกลางแทบจะตรงจุดโทษเลยพลาดยากครับตรงนี้ของธิติพันธ์ โอ้เยี่ยมมากครับนี่ครับฮอนนี่ว่าเร็วๆยังไม่ทันเลยนะครับ แล้วเปิดตัดมาตรงนี้ธิติพันธ์ ยืนตำแหน่งที่ต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆนี่ครับโอ้โหหมดสิทธิ์เลย ไปเสียฟาวล์แต่ตอนนี้เกมของเทโรขึ้นไม่ได้เลยครับโอ้เสียบอลตลอด
เอาแล้วครับยกมาตรงนี้ของทางวันเดอร์เล็งแล้วซัดลูกเดียวโอ้โหแล้วสามอีกทีหนึ่งปัดไม่ได้ดอกที่สามโอ้โหไม่รอดครับ
โอ้
สองศูนย์ โดยชนานันท์ครับ
โอ้โห ดูครับเสียบอลมาแบบนี้แล้วพื้นที่มันเปิดทันทีครับ ช่วยจังหวะแรกได้ก่อนแล้วก็อีกทีหนึ่งครับสินทวิชัยแต่ตรงนี้เนี่ยโห ยากมากๆครับสามครั้งสามคราวของทางแบงคอก ไม่พลาดแล้วครับเซฟได้หนึ่งแล้วก็เซฟได้สองอีกทีนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆ แล้วเปิดมาตรงนี้เลยครับ
ออกมาดักครับทางวรุษ เข้าทางพีรพัฒน์เอาพักจังหวะนี้เรียวเข้าไปตันอีกทีหนึ่งบวกมาวิสรุตเข้าทางทิมต่อทะลุมาอาทิตย์เล็งเอาละครับซ้ายยิงชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งเอดอนอีกแล้วโอ้โหยังมีวรุษครับตามไปเก็บอีก
โอ้โห โอ้ยังไม่มีโชคครับ โอ้โหหลอกมาหลุดตำแหน่งไปด้วยนะครับโอ้โหยิงยังไปชนเสาครับอาทิตย์แล้วจะย้อนมาทีบอลเบาไปแล้ว
เอกชัยนะครับอยู่ที่บอล เปิดเข้ามา บ่งจังหวะแรกยังไม่พ้นชกออกมาครับวรุษ แถวสองสัญชัยแต่งหนีเฮเบอร์ตี้เข้าซ้ายลองซัดดูโอ้โหจังหวะนี้แม่ตรงตัวแต่ว่าก็ไม่ปลอดภัยก็ปัดทิ้งก่อนดีกว่า
ดูครับจับแล้วพาหลบแฮเบอร์ตี้มาได้ด้วย อัดด้วยซ้ายเลยนะครับ
อีกทีนะครับเอกชัยหยอดเข้ามาได้บอลลูกนี้โอ้โห
ยังนำอยู่สองลูกนี้ก็ยังต้องบอกว่ายังโอเคอยู่ครับแต่ลูกนี้โอ้โหหน้าได้แบบสุดๆเลยนะครับ
ชุมพลย้ำกลับมาเอกชัย ชานุกูลต่อมาถึงไอแซคคอนนี่กองหน้าเก่าลูกนี้โอ้โหซัดมาอีกทีนึงยังติดปลายมือบอลทิ้งไปเลยครับ
ยังเอาตัวรอดได้ครับสุดท้าย
ข้างบนวิ่งแลบไปแล้วทิ้งข้ามลายกองหลังมาเลยหนักพอดีครับแต่งบอลลุยเข้ามาเจอสกัดแล้วสุดท้ายเสียจุดโทษครับ
โอ้เสร็จเลยครับเฉลิมศักดิ์พาบอลควบเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้ว เนี่ยครับ บอลสุดท้ายนี่แหละครับ
ไหนเอาแล้วครับ
ครับ
คือถ้าแบบนี้สัญญาณจาก control room ของ วี อาร์ เนี่ยเห็นต่างว่าลูกนี้อาจจะไม่เป็นจุดโทษได้นะครับ
ดูจอขวามือนี่น่าจะเห็น ชัดนะครับ เนี่ยครับเหมือนจะไม่โดนนะครับถ้าดูจากจอขวามือนะครับ
ลุ้นครับลูกนี้ ไม่ให้ครับอ่าถือว่า
ครับ
หยอดขึ้นมาจะให้เฮเบตตี้ไม่ทันแล้วครับจบในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกครับ
แบงคอกขึ้นนำสองต่อศูนย์นะครับธีรพันธ์พ่วงจันทร์นาทีที่เก้าแล้วก็ชนะนันท์ป้อมบุภานาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
เอกชัยครับ เปิดเข้าไปลุ้นเลยโอ้โหวัดที่เอเวอร์ตันยังโมงมาได้ครับบอลแรกไอแซคคอนนี่โมงชงเข้าในไม่ตรงเอาเตะสกัดตรงนี้ของวิสุทธ์เอาไปกักกันเองครับซัดลูกนี้โอ้โห คู่เซนเตอร์เอเวอร์ตันกับทางพุทธินัน ยังคงเป็นเอกชัยรับหน้าที่เหมือนเดิมครับเปิดเข้ามาโป่งตรงนี้โอ้โหยังไปติดเฮเบอร์ตี้กลับตัวจริงเอาแล้วครับได้ประตูครับโอ้ไล่ขึ้นมาจนได้ครับหนึ่งต่อสองโดยอาทิตย์บุญจินดาครับ
ชลบุญอยู่หน้าปากประตูหลายครั้งหลายคราวไม่ได้เดี๋ยวดูเตะมุมมาตรงนี้ก่อนนะครับ บอลโด่งขึ้นมาแล้วดูโอ้โหลูกนี้นี่ สุดสวยเลยนะครับ นี่อ่านจังหวะบอลดีมากๆนะในการขึ้นไปดีตรงนี้เนี่ย เมื่อวานนี้มีประตูของปริยาอุตภาวมาสุดสวยแล้วดูอาทิตย์บ้างครับวันนี้
ถึงบอลก่อนนะครับทางอาทิตย์บุญจินดาแต่ว่าจังหวะจากเนี่ยดูนะครับ
ครับ
แล้วดูเหมือนน่าจะไม่โดนด้วยนะครับน่าจะไม่ไม่ขาน่าจะไม่โดนทางทศวรรษครับถ้าจะเจ็บเนี่ยอาจจะปะทะกับผู้เล่นด้วยกันเองเนี่ยครับต้องได้ประตูครับ
ครับ ได้ครับใช่ครับ
บอลเปิดขึ้นไปลุ้นด้านบนครับสุดท้ายเฮเบตตี้ได้ใส่ลูกเดียวโอ้ โอ้สุดๆไปเลยครับ สามหนึ่ง ครับโอ้โหแล้วประตูที่สำคัญมากๆเนี่ยครับเตรียมไปแล้วครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าประตูครับของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับโอ้โหดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของฟุตบอลไทยลีกครับตอนนี้ เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะครับยอมใบเหลืองไปด้วยครับ ดูอีกทีครับ บอลเปิดมาตรงนี้ ทศวรรษเอาบอลลงไว้สวยเลยนะครับแล้วขึ้นมาจับแล้ววางเท้ายิงโอ้โห บอลนี่พุ่งแบบ ติดจรวดมาเลยครับ คือบอลมันสายครับแล้ว สินทวีชัยก็หมดสิทธิ์แล้วครับ
อีกทีหนึ่งชานุกูลไปเสียบอลลูกขยันยังมีบวกเลยครับบอลเข้าทางชานุกูลผู้สินปล่อยต่อดีดออกขวามาเอกชัยแล้วสุดท้ายโอ้ย้อนมาตรงนี้กลายเป็นว่าไปเสียฟาวล์ครับบริสเทโร
ดูอีกทีครับ แล้วโอ้ยศศักดิ์ครับ
โอ้โห
จังหวะเข้าไปย่ำตรงนี้นี่คือเขาเองมีใบเหลืองติดตัวด้วยนะครับ แดงอะครับโอ้คุมอารมณ์ไม่อยู่เองด้วย
นี่ครับ เป็นทางการของเขาเลยนะครับ ในฟุตบอลรีโว่ไทยลีก บอลจังหวะแรกได้เปรียบของสัญชัยตัดเข้ามาไหลแล้วแปลลงได้ชนเสาเอาไปได้ครับโอ้โห จังหวะสำคัญของอาทิตย์อีกแล้วครับ
ดูครับโอ้โหสัญชัยเยี่ยมมากครับแต่มานี้หลุดเลยครับที่ทรงโดไม่กล้าทำฟาวล์ด้วยแล้วแปรแล้วเนี่ยครับโอ้โห
ห้าต่อสามนะครับ บี ยู สวนกลับขึ้นมา ขวาของทางเฮเบตตี้ตัดเข้าใน เหลี่ยมเท้าซ้ายเราให้มาวันเดอร์ต่อมาถึงรุ่งรัตน์เข้าซ้ายข้างถนัด เล็งตรงนี้โอ้โหบดไปครับวันเดอร์ปล่อยบอลตกเอาไปดูดไม่ลงเองครับเสียบอลให้กับทางวันเดอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วเปลี่ยนออกด้านขวาตรงนี้ได้เปรียบเลยนะครับไม่ล้ำหน้าของณัฐวุฒิสุขสุ่มจิ้มต่อมาเสาไกลรุ่งรัตน์เลือกแล้วยิงอย่างล้มตัว เซฟไปได้ครับสินทวีชัย ชนตรงนี้ผู้สินสุดท้ายมาเป่าฟาวครับเลสลี่
อื ม นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับเราก็ว่าอยู่ครับว่าคือถ้าผู้สินในสนามเป่าแล้วคือผู้สินนพเดชเมืองงามเนี่ยคงไม่ได้เห็นว่าอยู่ในกรอบเขตโทษถึงเป่าแล้วคิดว่าให้ฟรีคิกนะครับ
เออ ใช่ ครับ ครับ
แต่พอพอมันชนแล้วฟาวในกรอบเนี่ยเนี่ยครับวี
ครับ
เอ อาร์ ต้องเช็คครับ
ประตูที่สองของเขาในโอกาสนี้จะมาไหมครับ
ครับลูกแรกก็จุดโทษนะครับ ลูกนี้ยิงอ้าวเรียบร้อยครับ
อ่ะดูอีกทีครับ ก็ถือว่าศิลวิชัยไปถูกทางแล้วด้วยนะครับ เกือบจะไปอยู่ อ่ะแล้ว จบเกมเลยนะครับอ่าเป็นทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับบุกมาชนะโปลิศเทโรสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ